โคพาม กระทรวงการคลังนะครับยืนยันเจตนารมณ์ที่จะเก็บภาษีหุ้นนะครับ วงเงินตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไปในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CRYPTOCURRENCY ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะเอาข่าวข่าวหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งข่าวข่าวนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ CRYPTOCURRENCY ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเนื้อหาข่าวเนี่ยเกี่ยวกับนักลงทุนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยแน่นอนซึ่งข่าวข่าวนี้จะเกี่ยวกับการเก็บภาษีสำหรับนักลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งข่าวข่าวนี้ผม นำมาจาก Website เอ็ม อาร์ จี Online นะครับเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับการเก็บภาษีหุ้นนะครับที่มีผลบังคับใช้ในปี สองห้าหกห้า นะครับแล้วจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนในหุ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการขึ้นลงของหุ้นอย่างร้อนแรงแน่นอนนะครับก็การเก็บภาษีหุ้น ในครั้งนี้นะครับเขาจะมีการเก็บภาษีในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้ามองตัวอย่างเป็นเงินบาทเนี่ยถ้าเกิดขายหุ้นในราคาหนึ่งล้านบาทนะครับเรานักลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องจ่ายภาษีที่ หนึ่งพัน บาท นะครับต่อการขายหุ้นทุกๆหนึ่งล้านบาท ก็ตรงนี้จะกลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับแล้วก็เจ้ามือต่างๆเนี่ยเนาะก็อาจจะต้องตระหนักในเรื่องนี้นะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมนะครับมันจะมีผลกระทบกับใครบ้างแน่นอนครับสำหรับการเก็บภาษีแบบนี้เนี่ยผลกระทบแรกเลยต้องตกอยู่กับนักลงทุนระยะสั้นหรือนักลงทุนในลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสาย day trade อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระทบแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเก็งกำไรในลักษณะนั้นอาจจะมีการซื้อขายที่ค่อนข้างถี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยกระทบแน่นอนนะครับแปลว่าอาจจะทำให้มีนักลงทุนที่ซื้อขายในระยะสั้นเนี่ยน้อยลงหรือว่านักลงทุนในสาย day trade เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนแนวมาเป็นสาย วี ไอ ได้หรือเปล่าอ่ะตรงนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับอีกผลกระทบหนึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนมันต้องไปกระทบกับเจ้ามือ นะครับหรือว่านักลงทุนรายใหญ่ด้วยอีกเช่นกันเพราะว่าบางทีนักลงทุนรายใหญ่นะครับ อาอาจจะอยู่เบื้องหลังของการลากราคาหุ้นหรือว่าปั่นหุ้นขึ้น นะครับเพื่อเรียกนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามาลงทุนนะแล้วก็ทุบราคาหรืออะไรแบบนี้นะครับวิธีการแบบนี้เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับเพราะว่าการเรียกเก็บภาษีครั้งนี้เนี่ยกระทบกับการลงทุนในประเภทนั้นแน่นอนนะครับสำหรับการที่ต้องปั่นคอยปั่นราคาอยู่ตลอดก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการเรียกเก็บภาษีแบบนี้นะครับซึ่งเหตุปัจจัยเนี่ย ที่ทำให้รัฐบาลต้องหันมาหารายได้เพิ่มจากการเรียกเก็บภาษีกับนักลงทุนในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น CRYPTOCURRENCY หรือว่าหุ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะสะท้อนให้เห็นนะครับเกี่ยวกับการขาดงบดุลรายได้ของรัฐบาลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในปีนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับการบริหารเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามาลองมองเปรียบเทียบดูนะครับ การเก็บภาษีใน CRYPTOCURRENCY เนี่ยเขามีการเรียกเก็บอยู่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกๆ transaction ที่ได้กำไรนะคือค่อนข้างต่างกับภาษีหุ้นนะครับภาษีหุ้นจะเก็บอยู่ที่อัตรา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการขาย หนึ่งล้านบาทนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับซึ่งผลลัพธ์ของการเรียกเก็บภาษีกับการลงทุนในหุ้นในครั้งนี้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมอยากฟังความคิดเห็นนะครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการที่กระทรวงการคลังเนี่ยยืนยันที่จะเรียกเก็บภาษีหุ้นในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับและถ้าท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยผมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆบนช่องของ Crypto Dude นะครับที่ผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังในคลิปต่อๆไป สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ